พบกับผมต่อช่วงที่2ครับในงานหนังสือนะครับผมนี่เป็นหนังสือทั่วไป บูธจีครับผม ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่าป้ายเขามาทั่วหนังสือทั่วไปมันบังอยู่ ทีนี้ก็มาที่เอสบ้างก็เป็นอะไรนะแมงมุม culture ลึกๆเลยครับ H Monkey Book นะครับรวมสาร นะครับ โอ้ แล้วก็ ศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรเขาจะมีเพลงอยู่ของเขาเกษตรศาสตร์เราดักเบาเรารักสู้ทนเกษตรเขาผจญอะไรประมาณนี้นี่คือเพลงของม.เกษตร นะไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เด็กได้ร้องเพลงนี้กันบ้างหรือ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันแต่นี่ครับเอเชียบุ๊ก
เดินฉิวๆเลยรอบนี้
จะหนักไปทางหนังสือ ฝรั่งนะครับ บริษัทนี้เขาจะค่อนข้างหนักเน้นหนักไปทางหนังสือฝรั่ง ซุ้มเคครับตอนนี้ซุ้มเค A Book Distribution นะครับ โนเวลแลนด์ดินแดนแห่งรัก L01 คือพูดง่ายๆเราเอาตั้งแต่หัวแถว เราจะเล่นหัวแถวเป็นหลัก นะครับถ้าใครจะเดินตามผมมาก็ไม่มีปัญหาเพราะผมจะเขาเรียกว่าพาเดินตั้งแต่แถวแรกจนแถวสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะห้องสมุดยายพันธุ์ Humming Book นะครับแถว M หนังสือนิยายและวรรณกรรมนี่โอ้โห ป้ายเบอร์เรอเทอร์เลยนะครับผม นะครับแล้วก็ WDE นะครับแล้วก็ Minerva Book โอ้โหหนังสือสำนักพิมพ์เยอะมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะมากันได้เหลือวันเดียวเท่านั้น <laughs> จะหมดแล้วนะครับแล้วสำนักพิมพ์ดวงตะวัน นะครับ ฟ้าไฉออกแนวจีนๆหน่อยนะครับชื่อเขา หนังสือการ์ตูนและวัยรุ่น หนังสือการ์ตูนและวัยรุ่นคนแก่อ่านได้ไหมได้ <laughs> ถ้าจะอ่าน แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นเวทีนะครับผม ใช่ที่อยู่ช่วงแรกไปเพราะว่าขอแวะซื้อ แวะดูสแตมป์และซื้อสแตมป์ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อนานมากๆแล้วนะครับก็สะสมอยู่บ้างแล้วครับ เป็นบางเซตบางชุด เพราะว่า ก็ผมก็ดูแล้วมันคู่ควรกับการ สะสมจริงๆอ่ะเพราะว่าบางทีมันหายากมากๆแล้ว แล้วก็เงินเพียงไม่กี่บาทก็ อาจจะเพียงพอครับ ที่จะ เขาเรียกว่า ซื้อโอกาสตรงนี้ ได้ นี่ นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับอันนี้เขาขาย 35,000 ออกมางานอีกงานนึงแล้วนะครับลืมไป นะครับเป็นHome Pro Living Expo นะครับ
มากเลยค่ะ
นี่
นะคะถัดไปนะคะจะเป็นเครื่อง
ก็คือเมื่อกี้หมดแล้ว นะครับเดินงานจะหมดแล้วนะครับ
ค่ะรุ่น HM150 นะคะ
ใช่ใช่อะไรนะ คาซาเต้
986
Refine Living
นะคะตัวนี้ก็จะมีขนาด
นะครับอันนี้โซนนี้ออกแนวแบบตกแต่งบ้าน
15โลนะคะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็ลองมาดูกันได้กับราคาแบบไม่ได้แรงมากนะคะพร้อมส่วนลดเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปเลยค่ะลดแล้วลดอีกนะคะจากป้ายนะคะแล้วก็มีลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะแล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะกับบัตรต่างๆนะคะก็ได้ on top ลดเพิ่มกันไปอีกด้วยค่ะ
นะครับเมื่อกี้ออกแนววัยรุ่นอันนี้ออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย นะครับ ลาซีน่าอะไรนะเครื่องฟอกอากาศอ่ะ นะ ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเย็นเย็นอยู่เย็นอยู่เย็น โอ้ยเย็นนะครับเนี่ย ครับ โอ้ยเย็น นะครับอันนี้ยังไง คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวใส่แผ่นดิสเข้าไป เนี่ยใส่แผ่นดิสเข้าไปเอาไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หมดนะคะเราอยากจะแนะนำมากๆเลยเราซักเสร็จแล้วนะคะเราก็มีตัวเครื่องค่ะ
อ๋อเดี๋ยวได้เย็นเดี๋ยวได้เย็น 17 องศา สบายสบายท้องสบายพุงมากๆนะครับโอ้นี่ก็เย็น
ที่ช่วยในการอบผ้านะคะเป็นเครื่องอบผ้าระบบ Heat Pump ค่ะทำความร้อนค่ะรุ่น
ลาแอซิดนะ ลาซีน่า
HD นะคะ100 AR
อันล่างทรงเหมือนลังใส่ไข่
959S ตัวนี้ก็มีขนาดนะคะที่อยู่ในความจุถึง
Mister Robot
10 กิโลด้วยกัน
ประมาณนี้ นะครับ
โหตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะอบผ้าได้แบบง่ายเลยนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผ้าของคุณเนี่ยแห้งไวขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยถนอมผ้าไม่ให้เสียหายด้วยค่ะ
บอยโซน บอยโซน ไฮเออร์ Inspire Living นะครับ
ของเราเนี่ยฟูนะคะด้วยระบบ
อันนี้ 8K ที่ผมไม่ทราบว่าคืออะไร
อัจฉริยะค่ะ
ได้แต่ประมาณนี้ครับนี่คืองาน Home Pro
อย่างดีค่ะสำหรับ
นะครับ Home Pro Living Expo นะ
ต่างๆของ
เรียกชื่องานก็เกือบไม่ถูกเลยทีเดียว นะครับผม
ที่หมด
โอเคอันนี้รับประกัน3 ปี นะครับมีคนยืนหล่อๆอยู่ตรงนี้ครับ มองผมอยู่ <laughs>
เลยนะลองเดินดูกันได้
ใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยแบบยืนหล่อๆนะ
นุ่มค่ะ RFMD 096 นะคะตัวนี้ก็จะมีความจุค่ะอยู่ที่
เตะท่าเล็กน้อย ได้อันนี้ครับ 5 เครื่องเท่านั้นตู้เย็นด่วนหมดแล้วหมดเลย
16.1 กิโลนั่นเองนะคะก็จะช่วยควบคุมค่ะด้วยระบบดิจิทัลนะคะ
โอเค
มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะแล้วก็
นี่ครับคร่าวๆครับของงานนี้
ช่วยกำจัดแบคทีเรียได้สูงสุดเลยค่ะถึง 99.99% ค่ะรวมถึงกำจัดกลิ่นที่ไม่มีของตู้เย็นอีกด้วย
ออกไปด้านนอกหน่อยดีไหม ได้ นี่ครับซุ้มครับ หย่อนมานาน นี่ ซุ้มครับนี่ครับ Home Pro Living Expo นะครับ ไม่มาก็ต้องมาให้ได้ เพราะว่างานนี้แทบจะเรียกว่ารั้วติดกับงานหนังสือเลยนะครับ เดินเข้าไปงานหนังสือใหม่อีกรอบหนึ่งไหมครับ มา ตรงนี้เหมือน ผมดูเหมือนทางผู้บริหารเดินมา เป็นไปได้ผู้บริหารเดินมานะผมว่านะ ได้โอเคเดี๋ยวขอแวะเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม พักสักครู่หนึ่งครับผม